ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1107 ตอน หลวงปู่สวง ให้ชีวิตใหม่แก่ลำดวน หลวงปู่สวงผู้วิเศษแห่งภูตะแบง พระอริยสงฆ์ ผู้เปี่ยมล้นไปด้วยอำนาจบุญบารมีที่สูงส่ง นั่นเอง ที่ทำให้หลวงปู่สวง สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ในเวลาเดียวกัน นั่นหมายถึง เป็นสิ่งที่เกินกว่าที่ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราๆจะคาดคิดได้ หลวงปู่เป็นคนพูดน้อย ชอบอยู่ในที่เงียบสงบ ชอบหลบหนีจากผู้คน หลวงปู่ ไม่ประสงค์ที่จะให้ใครๆรู้จักว่า ท่านมีดีอยู่ในตัว ไม่ชอบที่จะให้คนไปรบกวนท่าน ถึงแม้กระนั้น ก็ยังไม่วายที่จะมีผู้คน พยายามจะไปกราบไหว้ท่านอยู่เสมอ ดังเช่นเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่ ที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริง เธอมีชื่อว่าลำดวนสมฟัง เป็นเด็กสาวอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ครอบครัวของเธอยากจน หาเช้ากินค่ำ อดมื้อกินมื้อ ด้วยความที่เธอเป็นลูกสาวคนโตของครอบครัว และยังมีน้องๆอีกหลายคน ทำให้เธอ จำเป็นต้องแบกรับภาระ เพื่อช่วยเหลือพ่อแม่ทุกอย่าง ตั้งแต่เธอยังเล็กๆเธอสู้ชีวิต พยายามฟันฝ่าอุปสรรค เพื่อประคับประคอง ให้หลายๆชีวิตในครอบครัวของเธอ มีชีวิตที่ก้าวยืนอยู่ได้ เพราะด้วยเหตุนี้ ลำดวนจึงไม่เคยได้สัมผัส หรือได้ใช้ชีวิตเช่นเด็กๆรุ่นเดียวกันเลย เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น มันก็เป็นธรรมดา ที่จะต้องมีหนุ่มๆมาเกี่ยวพาราสี ถึงแม้ว่าลำดวนจะมีหนุ่มๆมาชอบพออยู่บ้าง แต่เธอก็ยังไม่อยากจะคิดถึงเรื่องการครองคู่ เพราะว่าสิ่งที่ลำดวนหวังเพียงอย่างเดียวก็คือ ต้องการที่จะช่วยพ่อแม่ และน้องๆ ที่แต่ละคน ยังต้องการความช่วยเหลือจากพี่สาว ถึงแม้กระนั้น พ่อแม่ก็บอกว่า แต่งแต่งไปเถอะ เพื่อปะเหมาะเคราะห์ดี จะได้มีคนเข้ามาช่วยค้ำจุนอีกแรงหนึ่ง เพราะอีกใจหนึ่งก็เป็นห่วง กลัวว่าลูกสาวจะกลายเป็นสาวทึนทึกประจำหมู่บ้าน และในที่สุด ลำดวนจึงตัดสินใจแต่งงานตามประเพณี กับหนุ่มในหมู่บ้านเดียวกัน ในปีพ.ศ. 2532 เมื่อแต่งงานแล้ว ลำดวน ก็ยังอาศัยอยู่กับพ่อแม่ โดยได้สามีเข้ามาช่วยทำงานอีกแรงหนึ่ง เธอกับสามี แบกรับภาระเกือบทุกอย่าง มันเหมือนจะดูดี แต่มัน ก็ไม่ดีเสียทีเดียว เพราะว่าสามีก็ไม่ใช่เป็นคนมั่งคนมี แต่ที่ยอมแต่ง พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วย ก็เนื่องจากว่า เห็นว่าเขาเป็นคนขยัน หนักเอาเบาสู้ ไม่เกี่ยงงาน4 ปีต่อมา ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้เศรษฐกิจฝืดเคือง พืชผักที่ปลูกไว้ ก็ไม่ค่อยจะได้ผล จึงทำให้บรรดาหนุ่มสาวในหมู่บ้าน ต่างพากันไปหางานทำในเมืองหลวง เพื่อช่วยจุนเจือช่วยเหลือครอบครัว และแล้วลำดวนและสามี จึงตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้า หันเหชีวิตจากบ้านป่า เดินทางเข้าไปหางานทำที่กรุงเทพมหานคร ด้วยคิดว่า เผื่อว่า อะไรมันจะดีขึ้นบ้าง เมื่อเดินทางมาถึงกรุงเทพ มันเหมือนคนตาบอด ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ไม่รู้จักใคร คิดแต่เพียงอย่างเดียวว่า ที่ไหนมีงานให้ทำก็จะทำหมด เพียงเพื่อให้ได้เงินมาเยียวยาช่วยเหลือทางบ้าน และน้องๆอีกหลายชีวิต เพราะความที่ลำดวนไม่เลือกงาน งานแรกที่ได้ทำนั่นก็คือ ได้งานเป็นลูกจ้าง เงินเดือนสองคนผัวเมียเอามารวมกัน มันก็มีพอที่จะส่งกลับบ้าน ไปให้พ่อแม่ได้ใช้บ้าง ลำดวนมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ตนเอง ได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเธอมา ทำให้เธอมุมานะทำงาน และพยายามเก็บหอมรอมริบ หวังจะทำให้ครอบครัวของเธอ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ต่อมาไม่นาน สามีของลำดวน จากที่เป็นคนสู้งาน แต่เมื่อมาเจอกับแสงสีเสียง ก็เริ่ม มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป โดยกลับที่พักไม่ตรงเวลา ดึกดื่นเที่ยงคืน บางคืนก็เมากลับมา แต่เธอก็ทนเพื่อความสงบสุขของครอบครัว จนต่อมาลำดวนเริ่มตั้งท้อง มีอาการแพ้ท้องมาก ร่างกายอ่อนเพลีย ถึงขนาดบางวัน ต้องหยุดพักไม่ไปทำงาน แต่สามีก็ไม่สนใจที่จะไถ่ถามอะไรเลย จนกระทั่งท้องเริ่มโตขึ้น เธอจึงไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาล และแล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับเธอ เมื่อหมอบอกกับเธอว่า เธอ ได้ติดโรคร้ายจากสามีของเธอ เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ เธอแทบจะล้มทั้งยืน ชีวิตที่ตั้งความหวังเอาไว้ทั้งชีวิต หมดสิ้นลง เธออุตส่าห์จากบ้านมา เพียงหวังที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สามีที่คิดว่าดีที่สุดในสายตาของเธอ ก็ได้มาทำลายความหวัง พร้อมกับชีวิตของเธอ จนพังพินาศหมดสิ้น หลายครั้งที่เธอคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ตายไปเสีย ให้พ้นจากโลกที่สุดแสนจะทารุณนี้ แต่ก็มาคิดถึงลูกน้อยที่อยู่ในท้อง ที่เขา ไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วย ต้องมาพบกับจุดจบไปพร้อมกับเธอ ทั้งที่เขา ยังไม่ได้ลืมตามาดูโลกเลย เพราะด้วยความรัก และห่วงลูกที่เขาจะเกิดมา ทำให้เธอต้องตัดสินใจ ต่อสู้กับชีวิตต่อไป หลังจากที่ลำดวนคลอดลูกออกมา ลูกของเธอ ออกมาดูโลกได้ไม่นาน ลูกของเธอก็เสียชีวิต สามีก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยออดออดแอดแอด ตัวของลำดวนเอง ก็ไม่ต่างจากสามีสักเท่าไหร่นัก ในที่สุด สามีของเธอก็เสียชีวิตลง ลำดวนไม่กล้าหันหน้ากลับบ้าน เพราะความที่กลัวว่าพ่อแม่จะเสียใจ เธอตัดสินใจทนทำงาน เพื่อแลกกับเงินเพียงน้อยนิดไปวันๆจนในที่สุด ลำดวนถึงกับต้องล้มหมอนนอนเสื่อ และต้องถูกส่งตัวเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาล ด้วยอาการทรุดหนัก เพื่อนบ้านที่มาทำงานด้วยกัน ทนเห็นสภาพของเธอไม่ไหว จึงได้ช่วยส่งข่าวให้กับทางบ้านของลำดวนได้รับรู้ พอทางพ่อแม่ของเธอรู้ข่าว ก็รีบขอรับตัวเธอกลับมาตายที่บ้าน เมื่อพ่อแม่ของเธอมาเห็นสภาพของลูกสาว ถึงกับปล่อยเสียงโฮ แทบปานจะขาดใจ โดยที่ไม่อายใคร ด้วยรู้สึกสงสาร และเวทนา ในสารรูป ทุกคนที่เห็นสภาพของลำดวนแล้ว ต่างก็คิดเหมือนกันว่า เธอจะต้องเสียชีวิตในไม่ช้าอย่างแน่นอน พ่อแม่ของลำดวน แม้จะไม่มีเงิน ต่างก็พยายามไปหยิบยืม พยายามเสาะแสวงหายา ใครว่าที่ไหนดี ก็ไปหามาต้มให้ลูกกิน แต่ทว่าอาการของลำดวน ก็มีแต่ทรงกับทรุด นายแปลงเชี่ยวชาญ ผู้เป็นน้าชาย เมื่อได้เห็นอาการของผู้เป็นหลานสาวแล้ว ที่มีอาการทรุดกับทรุด ก็ได้มานั่งคิดทบทวนดูว่า ในเมื่อรักษามามากมายทุกวิถีทางแล้ว ก็ยังไม่หาย ก็น่าจะไปขอร้องให้หลวงปู่ ผู้มีบุญบารมีรักษาดูบ้าง เผื่อว่าบุญบารมีของท่าน จะช่วยรักษาให้หายได้ ในแถบแดนอีสานใต้และกัมพูชานั้น หลวงปู่ที่มีชื่อเสียงและกิตติศัพท์ในเรื่องของบุญญฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์อภินิหารและบารมีที่สูงสุดในตอนนี้ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกเสียจาก หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน แห่งอีสานใต้ ดังนั้นทุกคน จึงตัดสินใจ พยุงลำดวนขึ้นรถของน้าชาย ทั้งที่ ไม่มีใครรู้ว่าการไปในครั้งนี้ พวกเขาจะได้เจอกับหลวงปู่หรือไม่ เนื่องจากหลวงปู่ท่านอยู่ไม่เป็นที่ แล้วทุกคนก็ไม่ลืม นำน้ำฝน ที่รองไว้ในตุ่ม ตักใส่ขวดไปด้วย คือจากการที่ได้ยินมาว่า หลวงปู่สวง จะใช้น้ำมนต์ในการทำพิธี จากการที่ขับตระเวนหาหลวงปู่ จนในที่สุดก็รู้ว่า ตอนนี้หลวงปู่อยู่ที่ไหน จนกระทั่ง ขับรถไปจอดที่กระท่อมกลางนา ข้างต้นมะขาม ที่อยู่ระหว่างบ้านละลม กับบ้านจบก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อลงจากรถ อันดับแรกที่เห็นก็คือ ทำไมถึงได้มีผู้คนมากมาย ต่างมานั่งรออยู่ที่หน้ากระท่อม และเห็นหลวงปู่สวง นั่งอยู่บนกระท่อม ด้วยความดีใจ พวกญาติญาติของลำดวน ต่างช่วยกันประคองลำดวน ถึงกับช่วยกันหามลำดวนลงไป อย่างทุลักทุเล ช่วยกันพยุงให้เธอนั่ง ลงบนพื้น ต่อหน้าของหลวงปู่ แล้วเธอก็กัดฟัน ฝืนลงก้มกราบหลวงปู่ นายแปลงผู้เป็นน้าชาย ก็บอกกับหลวงปู่สวงว่า ลูกเอ้า จุนโกจะละเวียนมันสรุน จะนับหนึ่งนับเพย แปลว่า หลวงปู่ ช่วยอีลำดวนลูกหลานด้วย มันป่วยหนักจะตายแล้ว เมื่อพูดจบ น้าชายก็ยกขวดน้ำที่ได้เตรียมมาจากบ้าน ประเคนถวายให้กับหลวงปู่ หลวงปู่จ้องมองไปที่ใบหน้าของลำดวน หลวงปู่เฉย ไม่พูดอะไร แล้วหลวงปู่ ก็หันไปหยิบขวดน้ำ มาเทราดลงไปที่เท้าของหลวงปู่เอง น้ำจากขวด ได้ไหลผ่านเท้าของหลวงปู่ ลงไปตามร่องไม้กระดาน สู่พื้นล่างกระท่อม เมื่อน้าชายเห็นดังนั้น จึงรีบดันร่างของลำดวนหลานสาว ให้ไปอยู่ในจุดที่น้ำไหลผ่านร่อง ลงมาที่ใต้กระท่อม ตรงที่หลวงปู่นั่ง แล้วราดน้ำลงมา เมื่อน้ำไหลรดใส่หัวของลำดวน เธอมีความรู้สึก เธอจึงยกมือขึ้นประนมไหว้ แล้วเอาฝ่ามือของเธอ ลองน้ำเอามาล้างหน้าและดื่มกิน จนหลวงปู่เทน้ำหมดขวด น้าชาย จึงเข้าไปพยุงลำดวน ให้ถอยออกมานั่งตากแดดข้างกระท่อม เพราะว่าเธอมีอาการหนาวสั่นด้วยพิษไข้ บวกกับความเย็นจากน้ำมนต์ของหลวงปู่ จนทำให้ลำดวน ถึงกับหมดสติไป ได้สร้างความตกใจให้กับทุกคน ต่างคิดว่าลำดวน คงจะสิ้นบุญเพียงแค่นี้ คงไม่มีโอกาสรอดแน่ จึงช่วยกันหามร่างของเธอขึ้นรถ แล้วก็ลาหลวงปู่กลับ เมื่อกลับมาถึงบ้าน อาการของลำดวนยิ่งทรุดหนักกว่าเดิม ทั้งถ่ายออกมาเป็นเลือด และหนอง ฟุ้งเต็มไปหมดทั้งคืน พ่อแม่และญาติพี่น้อง นั่งเฝ้าดูอาการของลำดวน เหมือนจะเป็นการดูใจเป็นครั้งสุดท้าย ต่างคนต่างก็ไม่ได้หลับได้นอนกันทั้งคืน ทุกคน หวังมาส่งวิญญาณของลำดวน มาเฝ้ารอดูลมหายใจสุดท้ายของลำดวน ในระหว่างที่ต่างคนต่างก็คิดว่า ลำดวนคงจะไม่รอดพ้นจากคืนนี้ไปได้ และแล้ว ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อลำดวนตื่นขึ้นมา แล้วบอกว่าหิวน้ำ และหิวข้าว เรียกขอข้าวกิน จากผู้เป็นพ่อและแม่ ด้วยหน้าตาที่ดูสดใส มีเรี่ยวแรง และยังสามารถยกขันน้ำขึ้นมาดื่มเองได้อีกด้วย มันได้สร้างความประหลาดใจ และก็ดีใจให้กับพ่อแม่ และญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างคิดว่า เป็นเพราะว่าหลวงปู่สวง ที่ได้ช่วยชีวิตของลำดวน ให้รอดตายอย่างปาฏิหาริย์ และอีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมา น้าชายพ่อแม่ แล้วก็ญาติเต็มคันรถ ต่างพร้อมกันเตรียมอาหารมาเพื่อถวายจังหันแก่หลวงปู่สวง ที่กระท่อมหลังเดิม และที่ทุกคนจะลืมไม่ได้ก็คือ ทุกคนได้เตรียมน้ำใส่ขวด เพื่อไปให้หลวงปู่ทำน้ำมนต์วิเศษให้อีก คราวนี้ หลวงปู่ท่านเทน้ำจากขวด หลวงปู่ล้างมือท่านลงไปในขัน แล้วหลวงปู่ก็แคะขี้เล็บ แคะขี้มูก แคะขี้หูแคะขี้ตาใส่ลงไปในน้ำด้วย หลังจากนั้น หลวงปู่ดันขันน้ำไปข้างหน้า แล้วก็บอกว่า ให้เอาไปดื่มกินที่บ้าน ฝ่ายพ่อก็รีบรองน้ำใส่ขวด แล้วก็เอาไปเก็บในรถ ในช่วงที่ถวายจังหันหลวงปู่ หลวงปู่จับอาหารเทไปข้างกระท่อม หลวงปู่ขว้างขนม แล้วก็ผลไม้ออกไปข้างนอกเกลื่อนไปหมด บรรดาลูกศิษย์ทุกคนของหลวงปู่ต่างรู้ดีว่า สิ่งที่หลวงปู่ทำนั้น นั่นก็คือหลวงปู่ โปรดเวไนยสัตว์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้ได้มารับอาหารจากคนทั้งหลาย ที่นำเอาอาหารมาถวายท่าน ซึ่งคนธรรมดาแบบเราๆ จะไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนกับหลวงปู่ ท่านจะทำแบบนี้ทุกครั้ง และบ่อยมาก รวมทั้งเผาของที่มีค่า ที่มีคนนำมาถวาย ลำดวนดื่มน้ำมนต์ของหลวงปู่เรื่อยมา ไม่เคยหยุด น้ำมนต์พร่องไปหน่อยก็เติมน้ำ จนร่างกายของลำดวนแข็งแรง แล้วก็สามารถกลับมาช่วยงานพ่อแม่ได้อีกครั้งหนึ่ง และแล้ว ลำดวนจึงตัดสินใจ กลับไปกรุงเทพอีกครั้ง เพื่อหาลู่ทางที่จะทำงาน และหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โชคดีที่ครั้งนี้เหมือนปู่ช่วย เธอได้ทำงานสบาย ไม่หนัก เหมือนเมื่อครั้งมาใหม่ๆและยังได้เงินเยอะกว่าเดิมอีกด้วย อีกทั้งเธอ ยังได้เปลี่ยนชื่อใหม่ จากชื่อลำดวน เป็นชื่อ ที่มีความหมายเพราะพริ้งว่า ทีติพร ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่า ความหมายของชื่อคืออะไร และแล้วในครั้งนี้ โชคชะตาได้นำพาลำดวนให้มาพบเจอกับหนุ่มชาวต่างชาติ ชาวนอร์เวย์ ที่มีชื่อว่า คาร์ลโอลาฟโฮม หลังจากที่ทั้งคู่ คบหาดูใจกันได้สักพักหนึ่ง ทั้งสองจึงตัดสินใจแต่งงานกัน ในปีพ.ศ. 2542 แล้วจากนั้น เธอก็ได้ติดตามสามีไปอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ ตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน เทพเจ้าที่เธอไม่เคยลืม และยังคงอยู่ในใจของเธอตลอดมา นั่นก็คือ หลวงปู่สวง เพราะว่าหลวงปู่ เปรียบเสมือนกับผู้ที่ชุบชีวิตใหม่ให้กับเธอ ถ้าหากว่าเธอไม่ได้รับความเมตตา โดยที่หลวงปู่ราดน้ำล้างเท้า ผ่านร่องกระดาน นั่นมันคือน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์จากหลวงปู่สวง และถ้าไม่ใช่น้ำมนต์ของหลวงปู่ เธอคงไม่รอดมีชีวิตใหม่ ที่มีความสุข ดังเช่นทุกวันนี้ และเมื่อเธอและสามีอยากกลับมาประเทศไทย เพื่อมากราบพ่อแม่น้าชาย และหลวงปู่สวง จนกระทั่งในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2546 เธอเดินทางมาถึงสุรินทร์ พอรุ่งเช้าของวันต่อมา เธอรีบเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษ และเธอก็ได้ทราบข่าวว่า หลวงปู่ละสังขารแล้ว ครั้งแรกที่ได้ยิน เหมือนหัวใจของเธอโดนกรีด เธอเสียใจ น้ำตาตกใน เธอรีบเดินทางต่อไปยังวัดไพรพัฒนาทันที เพื่อเข้ากราบสักการะ บูชาสรีระสังขารของหลวงปู่สวง และได้ร่วมทำบุญกับทางวัด พร้อมกับได้เข้าไปกราบหลวงพ่อพุฒวยโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา พร้อมทั้ง เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอทั้งหมด ให้หลวงพ่อพุฒฟัง และเธอ ก็อนุญาต ให้นำเรื่องราวของเธอ ที่เธอได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวง ให้ไปเผยแผ่ให้กับสาธุชนได้รับทราบ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ